ถ้าไม่มีการฟังบ่อยๆ ไม่มีการฟังที่มั่นคงจริงๆในความเป็นจริง ไม่มีการที่จะฟังจนกระทั่งไม่คิดถึงเรื่องอื่นๆ เพราะวันนี้รับรองได้นะคะ ตั้งแต่ตื่น คิดถึงเรื่องอื่นทั้งนั้น ไม่เคยคิดถึงจิต แล้วจิตคืออะไร เห็นไหมคะ จิตเป็นธาตุรู้ซึ่งถ้าไม่เกิดจะไม่มีอะไรปรากฏเลยทั้งสิ้น แค่นี้ค่ะ กว่าจะค่อยๆมีความมั่นคงในสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เรา ซึ่งเป็นเรามาแสนนานมากประมาณไม่ได้เลย เพราะจิตเกิด ดับ แล้วก็มีจิตที่เกิดสืบต่อ ไม่ขาดเลยในแสนโกฏกลับมาแล้ว เห็นไหมคะ ฟังคำเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีมานานมาก แต่ไม่เคยรู้ความจริง และไม่คิดถึงด้วย ได้ฟังแค่นี้เหมือนพอแล้ว แต่วันหนึ่งวันหนึ่งรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เป็นจิต ไม่มีใครเลย แต่กำลังมีสิ่งที่ปรากฏแต่ละหนึ่ง เร็วมากเกิดดับสืบต่อ เพราะฉะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดก็ตามที่ปรากฏ สิ่งนั้นปรากฏโดยนิมิตตะ หมายความว่าการเกิดขึ้นและดับไป และรู้สิ่งที่มีสั้นมากเล็กน้อยมาก ไม่ปรากฏว่าเป็นอะไร เช่นเห็น หนึ่งขณะนะคะ ไม่พูดถึงมากมายนับไม่ได้ ที่เห็นแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง จนเป็นแต่ละคน จนเป็นแต่ละสิ่งเต็มห้องไปหมด นี่คือความจริงซึ่งกว่าจะรู้ว่าไม่มีเรา ได้ยินแล้วว่าไม่มีเรา ก็แค่จำ แล้วก็ตอบได้ แต่ว่ากว่าจะมั่นคงว่าไม่มีเราหมายความว่ามีสิ่งที่ปรากฏ ทีละหนึ่งด้วย แต่ยังไม่ได้ปรากฏอย่างนั้น เพราะไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยฟัง ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ค่อยๆฟังคำจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง แล้วก็พิจารณาไตร่ตรอง ว่าจริงไหม ค่อยๆเริ่มเป็นสัจธรรม ค่อยๆเริ่มเป็นสัจจะปารมี ที่ถ้าไม่มีความมั่นคงนะคะ ก็ลืมคิดถึงจิตไปเรื่อยๆ และเมื่อไหร่จะรู้จักจิต เดี๋ยวนี้ก็มีจิต เหมือนแสนโกฏกลับมาแล้ว จิตไม่เปลี่ยนลักษณะ เกิดขึ้นรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นจึงมีคำว่าอารมณ์ หมายความถึงสิ่งที่จิตรู้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่จิตรู้ จิตเป็นสภาพที่เกิดขึ้นรู้สิ่งที่จิตกำลังรู้ ใช้คำว่าอารมณ์ ทีละหนึ่งขณะ เร็วแค่ไหนคะ อยู่ในโลกของความมืดสนิท พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่า ขณะนี้เห็นไม่ใช่ได้ยิน พอจะฟังได้เข้าใจใช่ไหมคะ แต่เห็นเฉพาะสิ่งที่กระทบตา ใกล้เข้ามาอีกละ สิ่งที่กระทบตาเป็นอะไรได้ยังไง เพราะว่าเป็นเพียงสิ่งที่เล็กสั้น กระทบตา แล้วดับ แต่ความจำเนี่ยจำหมดเลย จำก่อนๆ แล้วก็จำเพิ่มขึ้น จนกระทั่งไม่ลืมสิ่งที่ปรากฏกลายเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ได้ยังไง ลองคิดสิ แค่เกิดขึ้นปรากฏกระทบตาแล้วดับ จะเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างไร นี่คือไม่เผลอนะคะ เราพูดถึงสิ่งที่มี ซึ่งกว่าจะประจักษ์แจ้งความจริงจากความเข้าใจที่มั่นคง และก็ค่อยๆเข้าใจสิ่งที่ปรากฏไม่ใช่เพียงชื่อ จะพูดเรื่องกรรมก็ต้องรู้ว่าขณะนั้นน่ะอะไรกำลังปรากฏหรือเปล่า เพราะสิ่งที่ปรากฏเท่านั้นที่สามารถจะเข้าใจได้ ถ้าไม่ปรากฏเข้าใจได้ไหม ไม่มีทาง นี่คือค่อยๆมั่นคงนะคะ ที่จะรู้ว่าความเป็นเราเนี่ย มหาศาล แสนโกฏกัป เห็นนิดเดียวกลายเป็นสิ่งต่างๆ ตลอดกี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติ สะสมมาแค่ไหน เพราะฉะนั้นจึงไม่สงสัยเลยนะคะ ในการที่ทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัส เมื่อทรงตรัสรู้แล้วกำลังมีปรากฏให้เริ่มเข้าใจ จนกว่าจะถึงเวลาที่สามารถรู้ความจริงที่เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้แล้วก็ดับโดยนิมิต